Welcome back to my YouTube channel PHONE Mela วันนี้ผมมีรีวิวสุดพรีเมียมของ OPPO Reno 10 5G ที่กำลังเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้ ที่ไม่เพียงแค่สเปคแรงแต่ยังมีอะไรให้เราตื่นตาตื่นใจหลายอย่างเลยทีเดียว เริ่มจากสิ่งที่หลายคนรอคอย กล้องหน้า OPPO Reno 10 5G มาพร้อมกล้องหน้า 32MP HD Selfie ที่ให้ภาพเซลฟี่ที่คมชัดเป็นพิเศษ ทั้งในสภาวะแสงกลางวันและแสงน้อย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปคนเดียว ถ่ายคู่หรือถ่ายแบบงามๆแสงก็ไหลผ่านเลนส์ได้อย่างน่าทึ่ง ทำให้ทุกเฟรมดูเป็นสไตล์ช่างภาพมืออาชีพ คุณภาพภาพเซลฟี่นี่แหละที่ทำให้คนรักการถ่ายรูปต้องตกหลุมรักทันที เพราะมันไม่ใช่แค่คมชัดแต่ยังมีความเป็นธรรมชาติที่น่าประทับใจมากๆจากสิ่งที่เราได้ลองทดสอบจริง เทคราดาและในเรื่องของดีไซน์ OPPO Reno 10 5G มาพร้อมโครงสร้างที่บางเฉียบและผิวสัมผัสที่สวยงามแบบพรีเมียม ด้วยดีไซน์ 3D Curve ที่โค้งรับมืออย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้รู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนทั่วไป แต่คือแฟชั่นไอเทมที่น่าจับจองเมื่อถือแล้วให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะสี Ice Blue หรือ Silvery Grey ก็สะท้อนความหรูหราออกมาได้อย่างลงตัว และเมื่อกระทบกับแสงก็จะเห็นความเงางามที่ดึงสายตาได้ทันที OPPO ต่อด้วยหน้าจอแสดงผลที่เป็นอีกหนึ่งความโดดเด่น Reno 10 5G ใช้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วที่รองรับ refresh rate สูงถึง 120 Hz ให้การเลื่อนหน้าจอและการเล่นเกมลื่นไหลสุดๆ ไม่ติดขัดช่วยให้ประสบการณ์การรับชมวิดีโอหรือไล่ฟีดโซเชียลมีเดียต่างๆ สนุกยิ่งขึ้นด้วยความสบายตาความละเอียด FHD บวกและรองรับ HDR 10 บวกให้ภาพสีสวยสดคมชัดทุกมุมมอง เทคราดาอีกหนึ่งจุดที่หลายคนถามถึงคือกล้องหลังซึ่ง Reno 10 5G ก็จัดเต็มด้วยระบบกล้องหลัง 3 ตัวที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัก 64MP สำหรับภาพทั่วไปเลนส์ telephoto 32MP ที่ช่วยให้ภาพ portrait และลายหลังสวยงาม หรือเลนส์ ultra wide 8MP สำหรับเก็บวิวทิวทัศน์กว้างๆชัดแจ๋วโดยฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้คุณมีอิสระในการสร้างสรรค์ภาพถ่ายตามสไตล์ของตัวเอง OPPO และถ้าคุณชอบวิดีโอ Reno 10 5G ก็รองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 4K ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog หรือคลิปโชว์ไลฟ์สไตล์เพราะภาพที่ได้มีความคมชัดสูงและเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ไทยโมบายเซ็นเตอร์เรื่องสเปคและการใช้งานจริง OPPO Reno 10 5G ใช้ชิป MediaTek Dimensity 7050 พร้อมแรม 8 GB และหน่วยความจำ 256 GB ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป การเล่นโซเชียลมีเดีย การตัดต่อภาพหรือวิดีโอรวมถึงการเล่นเกมกราฟิกระดับกลางได้อย่างราบรื่น ทำให้เครื่องนี้เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการทำงานที่ต้องประสิทธิภาพสูง กีซีไกแบตเตอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่สามารถใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน และรองรับชาร์จไว 67W SUPERVOOCTM ซึ่งสามารถชาร์จจนเต็มในเวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมง ทำให้คุณไม่ต้องรอนานถ้าต้องรีบออกไปข้างนอก Oppo ในด้านเสียงและการเชื่อมต่อก็ไม่น้อยหน้า ด้วยลำโพงคู่ Dual Stereo และ Real Original Sound เทคโนโลยีที่ให้เสียงดังชัดและมีมิติเหมาะกับการชมหนังฟังเพลงหรือ call กับเพื่อนๆ Oppo สรุปสั้นๆสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ ครบทุกด้านทั้งกล้องสเปคจอดีไซน์และแบตเตอรี่ OPPO Reno 10 5G คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ทั้งทำงานทั่วไปและสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง PHONE Mela เพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือใหม่ๆในครั้งต่อไปแล้ว